ทีนี้เรามาเริ่มต่อในเรื่องของ กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับตัวที่สิบ นะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องตัวที่สิบ ว่าด้วยชื่อตัวที่สิบแล้วนะครับพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ นะครับมันจะมี keyword ที่สำคัญที่เขาจะชอบถามนะครับคนต่างด้าว นะครับคือหมายความว่ายังไง keyword ของมันนะครับบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทยและไม่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย นะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับคำว่าข้อมูลข่าวสาร นะครับ แล้วศึกษาเสร็จแล้วศึกษาชื่อเขาเสร็จแล้วเรามาดูวิเคราะห์ทีละหมวด เขาจะถามอะไรการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับของทางราชการหรือข้อสารที่กำหนดนั้นให้เปิดเผย นะครับภายในวันไหนนะครับท่านก็รู้อ๋อถ้าเขามาร้องเรียนต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน นะครับมีความจำเป็นขยายได้สูงสุดไม่เกินหกสิบวันก็เปิดเผยภายในหกสิบวัน นะครับ ข้อที่สองนะครับชื่อหมวดชื่อว่าข้อมูลข่าวสารที่ไม่ต้องเปิดเผยมีอะไรบ้าง หนึ่ง ข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง กระทบต่อความมั่นคง สาม กระทบบุคคล นะครับเขาเลยถามว่าอะไรนะข้อมูลเนื้อหาเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะต้องมีอายุเก็บกี่ปีจำได้ไหมครับปกติหนึ่งคู่สำเนาห้าธรรมดาสิบราชการยี่สิบนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์เจ็ดสิบห้าปีหากมีความจำเป็นขยายขยายคราวละไม่เกินห้าปีอันนี้ข้อสอบออกบ่อย นะครับกลับมานะครับตัวที่เป็นต่อความมั่นคงก็เหมือนกันตัวที่กระทบบุคคลนะครับนะจะต้องแจ้งบุคคลนั้นคัดค้านไม่น้อยไม่น้อยกว่ากี่วันครับสิบห้าวัน นะครับนะ โอเค ข้อต่อไปหมวดที่สามเขาจะตั้งคำถามว่าไง นะข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลสมัยนั้นออกข้อสอบบัตรประชาชนตอนนี้ก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเราของใครของมันนะครับชื่อนามสกุลการเปลี่ยนแปลง นะครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคล หมวดที่สี่เอกสารประวัติศาสตร์มาแล้ว จำได้ไหมครับนะข้อมูลอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเก็บไว้แล้วก็เก็บกี่ปีครับเจ็ดสิบห้าปีนะครับข้อมูลทางราชการนะครับนะเก็บกี่ปีครับหนังสือราชการนะครับที่มันเป็นสิ่งสำคัญก็ ครบยี่สิบปี นะครับนะต้องเก็บยี่สิบปีกรณีที่มีความจำเป็นขยายคราวละไม่เกินห้าปี นะครับอันนี้ออกบ่อยนะครับ หมวดที่ห้า คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารทุกทุกตัวเรานึกถึงคณะกรรมการนะครับถ้าเป็นตัวที่เราอ่านมาพรบการศึกษาแห่งชาตินะก็เป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติอะไรนะพรบระเบียบบริหาร นะครับกระทรวงกี่ส่วนพรบอะไรครับพรบระเบียบข้าราชการครูก็นึกถึงอกคสตัวใหม่นะครับอ่าโอเค นะ คนปีประธานหน้าที่สัดส่วนมาแล้วครับ คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทางราชการมีกี่คนยี่สิบสามคน ใครเป็นประธานนายรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายครับอยู่ในตำแหน่งคราวละกี่ปีสามปี นะครับ โอเคนะครับเราก็มาดูในส่วนต่อมา คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารทางราชการมีกี่คนไม่น้อยกว่าสามคน ทุกอย่างนะครับให้ท่านกำหนดโทษพิจารณาตัดสินโทษ นะครับจำได้ไหม อ่าไม่มีไม่เว้นหนึ่ง สองพักใช้แสดงสาม หกปีเหมือนที่เราพูดเรื่องพรบนะครับตอนนี้เรามาดูโทษของพรบข้อมูลข่าวสารกำหนดโทษไปว่าผู้ใด ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ ให้มาก็ไม่มานะครับแล้วยังหนีเห็นไหมครับฝ่าฝืนคำสั่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ อ่าเดี๋ยวรับเพื่อนเพื่อนเพิ่งมานะครับ ยินดีต้อนรับครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เลยมีตัวอย่างคำถามไว้ไม่ได้นะครับผู้อำนวยการนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนครถูกกล่าวหากระทำความผิดร้ายทำร้ายร่างกายนักเรียนสมัยนั้นเป็นข่าวนะครับและไม่ได้ไปไม่ได้ไปให้ นะครับนะก็คือโทษนะครับจำคุกไม่เกินสามเดือนนะครับ โอเค นะครับนี่ตัวนี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ตัวที่สิบเอ็ด นะครับ พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ keyword นึกในใจเลยเวลาเจอข้อสอบคุ้มครองสามสงเคราะห์แปดพิการเก้า คนพิการมีกี่ประเภทครับเก้าประเภท ความหมายนะครับศึกษาก่อนเนาะ นะศึกษา วิเคราะห์ตัดสินใจสถานการณ์นำไปใช้เห็นไหมเกณฑ์สอบเราเอามาศึกษาก่อน เขาจะถามท่านว่าไงนะครับใครไม่ใช่คนพิการคนพิการมีกี่ประเภทขึ้นต้น บุคคลซึ่งมีข้อจำกัด ในการใช้ชีวิตประจำวัน ประกอบไปด้วยบกพร่องหนึ่งการเห็น สองได้ยิน สามการเคลื่อนไหวสี่การสื่อสารห้าจิตใจอารมณ์หกพฤติกรรม เจ็ดสติปัญญาแปดการเรียนรู้เก้าความบกพร่องอื่นเช่นพิการซ้ำซ้อน นะครับ นี่เขาเรียกว่าเห็นยินไหวสื่อรมพืชยารู้อื่นนี่นี่เทคนิคนะ แล้วแต่ท่านจะเพิ่มเติมนะครับอ้าว โอเคคำถามต่อมาตาม keyword วิเคราะห์ ผู้ดูแลคนพิการคือใคร บิดามารดาผู้ปกครองบุตรสามีภรรยาพี่น้องหรือบุคคลอื่น นะครับ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลนะครับเฉพาะบุคคลแผน ไอ อี พี ใช่ไหมครับให้สอดคล้องตามความพิการ นะครับข้อนี้ออกบ่อยเนาะนะครับครูการศึกษาพิเศษแปลว่าอะไรนะครับอันนี้เป็นฉบับแรกเราต้องไปดูฉบับที่สองถ้าฉบับแรกจะบอกว่าครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษสูงกว่าปริญญาตรีขึ้นไป ปฏิบัติหน้าที่ทั้งของรัฐเอกชนอันใหม่จะบอกว่าผ่านการอบรมก็สามารถเป็นครูการศึกษาพิเศษอายุสิบแปดปีซึ่งมีในโรงเรียนคือครูพี่เลี้ยงเด็กพิการนะครับเงินเดือน เก้าพัน บาทเหมือนกัน การเรียนร่วมแปลว่าอะไรการให้เด็กพิการเรียนร่วมกับเด็กปกตินะครับ อ้าว วิเคราะห์ทีละหมวดที่นี่ สิทธิและหน้าที่การศึกษาในเรื่องนี้เน้นความพิการเนาะ จัดให้ตั้งแต่ตอนไหนแรกเกิดหรือพบความอะไรครับพิการ เห็นไหม อ่า มาดูหมวดที่สองครับเขาจะถามอะไรเรานะครับ นะ การส่งเสริมการศึกษาสำหรับคนพิการ นะครับมาแล้วคณะกรรมการคนปีประธานหน้าที่สัดส่วนกี่คนครับยี่สิบแปดคน คณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ นะครับใครเป็นประธานครับ <laughs> รัฐมนตรีพิการนะครับไม่ใช่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้ท่านเพิ่มพูนชิดชอบเป็นประธานกรรมการ สัดส่วนโดยตำแหน่งสิบคนผู้ทรงสิบสามคนอยู่ในตำแหน่งคราวละสามปี นะครับนะเห็นไหมครับทีนี้เราลองก็มาวิเคราะห์ย่อยๆ นะถ้าเขาออกข้อสอบลึกๆโอ้สิบคนมีใครบ้าง โอ้ปลัดเลขาไล่ยาวมาอธงอธิบดีมากไปเนาะผู้ทรงชอบถามผู้ทรงครับ ผู้ทรงสังเกตดีๆที่มีผู้ทรงอะไรบ้างการบริหารการศึกษา นะครับคนพิการด้านกฎหมายด้านการแพทย์สาธารณสุขด้านเทคโนไม่มีคำว่าด้านครู <laughs> ด้านสังคมสงเคราะห์ นะครับ เลื่อนลงมานะครับต่อไป หมวดที่สามกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการตั้งอยู่ที่ใด <laughs> อยู่ในสปท <laughs> เห็นไหมครับเขียนแค่นี้นะครับเคยถามนะครับเรื่องง่ายๆนะครับแล้วในนั้นจะมีคณะกรรมการบริหารกองทุนกี่คนยี่สิบเอ็ดคน นะครับใครใหญ่ล่ะที่สปท โอ้เลขาธิการท่านธนุตอนนี้ใช่ไหมก็ต้องเป็นประธาน นะครับคณะกรรมการบริหารกองทุน นะครับ บางทีคิดไม่ออกก็นึกถึงผู้ที่มีอำนาจเป็นใหญ่เนาะนะครับมาแล้วตัวที่เพิ่มเติมนะครับผมขออนุญาตคลิกนะครับอ่า นะครับฉบับที่สองมีอะไรน่าสนใจนะครับ นะอันนี้ตัวนิดนึง เดี๋ยวรอกำลังวิ่งมานะครับ วิ่งไปวิ่งไปไหนวิ่งมาให้ไหม วิ่งไม่ออก <laughs> นะครับเดี๋ยวผมได้เขียนไว้ท้ายเล่มเดี๋ยวเก็บเพิ่มเติมให้นะครับอ่าอันนี้ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ตัวเป็นคำเพิ่มเติมเพิกถอนอะไรขึ้นมาเฉยๆ มานิดนึงนะครับ ไหลไหลลงมานิดนึงนะครับอ่า อ๋อกรณีหน่วยงานคนพิกงพิการอ่านี่มีลงตัวอย่างคำถามครับข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดคนหูตึงไม่จัดโรงเรียนมันใช่ไหมล่ะ นะครับผู้ทรงคุณวุฒิในกรรมการส่งเสริมคนพิการไม่จำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญด้านการศึกษาพิการ นะครับทางท่านเห็นเฉลยแล้วแหละนะครับนะนะไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องเชี่ยวชาญเขาเป็นคนพิการอยู่แล้วนะครับ นะผู้ทรงนะครับ อ่านี่ฉบับที่สองจัดไว้ให้แล้วครับลองวิเคราะห์นะครับอ๋อครูการศึกษาพิเศษตัวจริงนะครับ หมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวมีเพื่อนมาไหมนะครับไม่มีนะครับ โอเค ครูการศึกษาพิเศษนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ครูการศึกษาพิเศษนะครับหมายความว่าครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษสูงกว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไปนี่เขาออกข้อสอบเนี่ยหรือครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษระดับปริญญาตรี ที่ผ่านการประเมินทักษะการสอนคนพิการตามที่คณะกรรมการส่งเสริมคนพิการกำหนด และปฏิบัติหน้าที่สอนจัดการศึกษานิเทศหรือหน้าที่อื่น นะครับทั้งของรัฐและเอกชนเนี่ยนี่ข้อสอบเคยออกสี่บรรทัดเนี่ยนะครับจำไม่ไหวก็ขึ้นต้นครูที่มีคุณวุฒิพิเศษสูงกว่าปริญญาตรี นะครับแล้วก็ตรงกลางก็คือนะ หรือใช้คำว่าหรือเห็นไหมครับ ใช้คำว่าหรือ วุฒิทางที่ผ่านอันอื่นก็ได้ผ่านการอบรม ทางรัฐและเอกชน นะครับแล้วก็ คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาคนพิการตัวใหม่นะครับมีกี่คนยี่สิบแปดคน นะครับใครเป็นประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับนะแหน่งทรงนะครับโดยตำแหน่งเท่าไหร่ครับสิบ นะครับผู้ทรงเท่าไหร่ครับสิบสี่ นะครับนะผู้พิการแต่ละประเภทไม่น้อยกว่าสิบเจ็ดเอาไม่น้อยกว่าเจ็ด นะครับ มีคำไหนน่าสนใจอีกนะครับเห็นบอกนี่ข้อสอบครั้งที่แล้วเนาะ ครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษระดับปริญญาตรีซึ่งทำหน้าที่การสอนและ ได้รับเงินเพิ่มสำหรับ สำหรับสำหรับใครสำหรับตำแหน่งตามระเบียบว่าด้วยเงินเพิ่มครูการศึกษาพิเศษ นะครับนะเห็นไหมครับ โอเคนี่ครับ ครูการศึกษาพิเศษนะครับอันนี้ก็จะมีผ่านไป ต่อมานะครับเราก็มาดูตัวที่เท่าไหร่ครับ สิบสองเนาะ นะครับนึกอีกแล้วนึกอีกแล้วตามเกณฑ์สอบศึกษาก่อนวิเคราะห์ดูซิเขามีการสถานการณ์ไหมมีอะไรให้ตัดสินใจแล้วก็เน้นการนำไปใช้ นะเน้นที่สปทเราเกี่ยวข้องอะไรเยอะ นะครับเริ่มครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก นะครับ ความการศึกษาก่อนเนาะชื่อของก่อน เด็กมีความหมายว่าอย่างไร ขึ้นต้นบุคคล นะครับ ซึ่งมีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสนะครับ